สวัสดีจ้า สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนนะคะ มื้อนี้กินเกาเหลาเครื่องในหมูนะจ๊ะ จุๆเลยจ้า เครื่องเน้นๆนะจ๊ะ แล้วก็เติมน้ำซุปก่อนพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า นี่ เกาเหลาเครื่องในนะคะ เครื่องในก็บ่ครบดอกพี่น้อง ก็จะมีลิ้นหัวใจแล้วก็เนื้อ แค่นั้นแหละ รวมๆไปนะจ๊ะ ชามโตๆ ชามจุๆนะจ๊ะ นี่ ฮะกะโห้ยผักชีฝรั่งลง โอ้ย โห้ยอันขึ้นฉ่ายฝรั่งลงไปนะคะ มาเด้อจ้าพี่น้อง ปรุงแล้วนะจ๊ะ นี่พี่น้อง ปรุงฮะกะบ่มีหยังหลายจ้ะ น้ำส้มนะจ๊ะ น้ำตาลนะคะ พริกป่นนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวไปนะคะ เฮาก็สิไปโซ้ยกันเลยจ้า มาพี่น้อง บ่มีถั่วงอกก็กินจั่งซี้ล่ะจ้า แซ่บๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินข้าว ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวเดียวกันเลยจ้า เกาเหลาเครื่องในหมู พี่น้องมาเด้อ ชามใหญ่ๆ กินกับลูกชาย ลูกสาวกับลูกชายน้อยไปคือเก่าจ้ะ มื้อนี้เนาะ มาเด้อจ้ะ ข้าวก็เต็มจานเต็มถ้วยบุ่มๆเลย พี่น้องจ้า มาเด้อ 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 อยากกินโดนแล้วจ้ะ เนี่ยค่ะ เฮาก็กินเลย แซ่บๆนำกันมาเด้อค่ะ อืม บ่ต้องมีช้อนกงช้อนกลางดอก ลูกกินโลด อืม อืม เบิ่งครัวแหน่ ทันแล้วอยู่ โอ้ย เป็นหน่อยแซ่บ บ่มีถั่วงอกจ้ะ ใส่ผักสลัดเอา ใส่ก็บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ไปหาซื้อ แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บๆ บ่ได้กินโดนแล้ว หัวหน้าไปร้านเอเชียพี่น้อง เอากระเพาะกับไส้ตันมา ลิ้นหัวใจนี่ซื้อในร้านนั้น อันนั้น ร้านเนื้อได้จ้ะ ชิ้นโตๆเลยจ้ะ หิวพี่น้องกินบ่ปากก็บอกเลยกระลูกสองคน อยู่กันสองคน พอจะไปทางไหน ออกไปข้างนอกแป๊บนึงเพิ่นบ่ แป๊บได้เป็นสองชั่วโมงแล้วพี่น้องแป๊บเพิ่น โอ้ยแซ่บพี่น้องเขามืดเป็นถ้วยเลย ไปเอาเด้อสิลุยต่อกับลูกสองคน